สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้เป็นรถมือสองราคาประหยัดนะคะ ปรับลดราคามาค่ะทุกท่าน ราคาพิเศษ 148,000 บาทค่ะ คุ้มๆหล่อๆนะคะ เป็นรถกระบะตัวสูงด้วย Isuzu D-Max Speed Cab Hilander ไฟหน้าเฉียง 2.5 นะคะ ระบบไฟฟ้า ใช้งานได้ครบค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ รถปี 06 แจ้งจดทะเบียนในปี 07 ค่ะ หน้าเดิมท้ายเดิมประตูเดิมนะคะ 148,000 บาท ราคาตัดเงินสด รถสวยๆ พร้อมใช้พร้อมขับนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถตัวจริงนะคะ ติดต่อผู้ขายตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป แต่ถ้าอยากลงโฆษณาก็ติดต่อทักหาแอดได้เลยนะคะ รับลงโฆษณา ผ่านช่อง YouTube ด้วยนะคะ ก็คือติดต่อผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ